ONE ลุมพินี เพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนเฉือนชนะแต้มก้องศึกแฟร์เท็กซ์ศึก ONE ลุมพินี 43 ศึก ONE ลุมพินี 43 ระเบิดความมันต้อนรับเดือนส่งท้ายปีโดนใจแฟนกีฬาการต่อสู้ทั่วหน้าเมื่อช่วงค่ำวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา รวมพลทัพนักกีฬามากความสามารถปะทะฝีมือ 12 คู่ โดยต่างโชว์ความสามารถเต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะลุ้นได้สัญญาไปลุยต่อในระดับโลก คู่เอกของรายการ ก้องศึกแฟร์เท็กซ์ มวยสายหนักวัย 23 ปีจากเมืองย่าโมโคราชได้โอกาสกลับมาแก้มือเปิดศึกแย่งชิงแต้มชัยไฟท์ที่ 3 ดวลฝีมือกับเพชรทองหล่อสีสอหลวงพี่น้ำฝน มวยสายสูงยาววัย 23 ปีเท่ากันจากบุรีรัมย์ที่ผลงานกำลังร้อนแรงเก็บชัยรวดจาก 2 ไฟต์แรก โดยสู้กันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ เปิดฉากยกแรก เพชรทองหล่อ เปิดหน้าสู้แบบไม่กลัวศักดิ์ศรีแชมป์ 5 เส้นของก้องศึก เข้ายก 2 การต่อสู้เริ่มเข้มข้นปล่อยอาวุธแลกเดือดไม่มียอมกันก่อนเป็นก้องศึก ที่เสียเปรียบได้แผลแตกเลือดอาบเต็มหน้ายกสุดท้าย ก้องศึก เดินหน้าดับเครื่องชนลุยศาสตร์หมัดทวงแต้มคืนแต่สุดท้ายไล่ไม่ทันจบเกมเพชรทองหล่อเบียดเข้าวินด้วยคะแนนไม่เอกฉันท์ยืดสถิติไม่แพ้ใคร 3 ไฟต์รวด ด้านคู่เอกภาคอินเตอร์อัสลามจอนออติคอปดาวรุ่งพุ่งแรงวัย 20 ปีจากอุซเบกิสถานเดินหน้าสานต่อสถิติไร้พ่ายปะทะ ชาติอนันต์สจจอยปราจีนมวยฝีมือเชิงดีวัย 20 ปีเท่ากันจากบุรีรัมย์ที่ไม่แพ้ใครจาก 2 ไฟต์แรกเช่นกัน โดยทั้งคู่วัดฝีมือกันในกติกามวยไทยแคทเวท 129 ปอ เสียงระฆังยกแรกดังขึ้น ชาติอนันต์พยายามเดินจี้ชวนทะเลาะแต่ถูกอัสลามจรสวนกลับซัดหมัดซ้ายเต็มแรงเล่นเอาเสียอาการจนกระทั่งช่วงปลายยก อัสลามจรได้จังหวะตวัดแข้งซ้ายเข้าก้านคอส่งอีกฝ่ายร่วงหลับคาพื้นเวทีส่งให้ อัสลามจรเอาชนะน็อกไปได้ในนาทีที่ 2:33 น.ของยกแรกยืดสถิติไร้พ่ายเป็น 3 ไฟต์พร้อมคว้าโบนัส 3.5 แสนบาทได้เป็นครั้งแรก 4 นักกีฬาฟอร์มสุดจัดรับโบนัสกลับบ้าน ตลอดการแข่งขันในค่ำคืนนี้นักกีฬาทุกคู่ต่างทำผลงานอันยอดเยี่ยมออกมาให้ทุกคนได้ประทับใจกัน โดยมีนักกีฬา 4 รายโชว์ผลงานเข้าตา บิ๊กบอส ชาตรีสิทธิยอดธงจึงไม่รอช้าสั่งจ่ายโบนัสพิเศษตอบแทนให้สมกับความมุ่งมั่นรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1.4 ล้านบาท 1,400,000 บาท 1. มุตตาฟาแอลเตกรีตี โบนัส 3.5 แสนบาท 2. อัสลามจอนออติคอป โบนัส 3.5 แสนบาท 3. เพชรน้ำโขงมงคลเพชร โบนัส 3.5 แสนบาท 4. ก้องธรณีสอสมหมาย โบนัส 3.5 แสนบาท สรุปผลการแข่งขันทุกคู่ศึก ONE ลุมพินี 43 คู่เอกเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ก้องศึกแฟร์เทค มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125 135 ปอ คู่รองก้องธรณีสอสมหมายชนะน็อกพาซ่าอามินปัวนาทีที่ 1:07 น.ของยก 3 มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125 135 ปอ 10 แสนนกเขากม 11 ชนะคะแนนเอกฉันท์อวอร์ดคาซิมบา มวยไทยแคทเวท 139 ปอ โชคดีแม็กจันดีชนะน็อกยูซิฟกาดีนาทีที่ 0:48 น.ของยก 2 มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105 115 ปอ จอมใจนักสู้ยิมชนะคะแนนเอกฉันท์ก้าวไกลช5พยัคฆ์มวยไทยแคทเวท 124 ปอ เพชรน้ำโขงมงคลเพชรชนะน็อก BM แฟร์เทคนาทีที่ 1:45 น.ของยก 3 มวยไทยแคทเวท 122 ปอ อัสลามจอนออติคอฟชนะน็อกชาติอนันต์สจจอยปราจีนนาทีที่ 2:33 น.ของยกแรก มวยไทยแคทเวท 129 ปอ มุตตาฟาแอลเต็กรีตีชนะน็อกชนะจนพีเคแสนชัยนาทีที่ 1:43 น.ของยก 2 มวยไทยรุ่นไลท์เวท 155 170 ปอ แรมบ้องสอเทรพัฒน์ชนะคะแนนจีตัวยีปู มวยไทยแคทเวท 126 ปอ นาคินแซชนะทีเคโอคาร์ลอสอันวาเรสนาทีที่ 4:27 น.ของยก 2 MMA รุ่นเฟเธอร์เวท 145 155 ปอ เรียวสุเกะฮอนดะชนะคะแนนเดฟบังกุยกุย MMA รุ่นสตรอเวท 115 125 ปอ เฟเนเมสกิตาชนะคะแนนบักไทกูลเคอร์แมนเบโกวา MMA รุ่นสตรอเวท 115 125 ปอ